สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท CIVIL INTERTRADING จำกัดนะคะ ก็จะมาสอนวิธีการประกอบนะคะ ตู้อเนกประสงค์นะคะ รุ่น BK81B นะคะ รุ่นนี้เขาจะมี สินค้าไปให้กับลูกค้า 2 กล่องนะคะ จะเป็นกล่องที่ 1/2 กับกล่อง 2/2 นะคะ 1/2 นะคะ จะเป็นตัวตู้นะคะ ส่วน 2/2 นะคะ จะเป็นตัวกระจกนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการประกอบนะคะ ก็จะมี สว่าน ค้อนยาง แล้วก็คัตเตอร์นะคะ เราแกะกล่องออกมาแล้วนะคะ ในกล่องอะค่ะเขาก็จะมีเป็นแผ่นไม้มาให้นะคะ แล้วก็ จะมีในส่วนของกล่องอะไหล่นะคะ ในกล่องอะไหล่อะค่ะ ในเนี้ยเขาก็จะมีในส่วนของ เป็นน็อตนะคะ ชุด fitting นะคะ แล้วก็เป็นใบคู่มือให้นะคะ เนี่ยค่ะ ในแผ่นคู่มือค่ะ เขาก็จะมีแจ้งนะคะ ว่าอันเนี้ยแผ่นที่1อะค่ะ จะเป็นแผ่นซ้ายมีมาให้1แผ่นนะคะ แล้วก็แผ่นที่2จะเป็นแผ่นขวามีมาให้1แผ่นอย่างเงี้ยค่ะ แผ่นเบอร์6อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นแผ่นข้างใช่ไหมคะ ก็จะมีมาให้2แผ่น ก็จำนวนแผ่นนะคะ ก็จะตามนี้เลยนะคะ ในส่วนของน็อตนะคะ เขาก็จะแจ้งมาว่าน็อตตัว A อะค่ะ ให้มา 26 ตัว B นะคะ 46อะค่ะ แล้วก็น็อตอะไรประเภทเท่าไหร่ ประเภทไหนอะค่ะ ให้มาเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็จะใช้อะค่ะน็อต ตามตัวอักษรที่เขาให้มานะคะ ตามในถุงแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ จะเป็นขั้นตอนการใส่ในส่วนของหมุดพลาสติกนะคะ ตัว A นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นสลักไม้นะคะ วิธีการใส่นะคะ ให้ลูกค้าสังเกตตรงรูตรงนี้นะคะ เขาจะมีรูให้หันรูค่ะ ออกมานอกรูแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ค้อนนะคะตอกลงไป แบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างๆตรงนี้ค่ะ เราจะใช้ในส่วนของเนี่ยค่ะ หมุดไม้อะค่ะใส่นะคะ แล้วก็ค้อนตอกนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะเริ่มทำแบบนี้นะคะ ให้ครบทุกแผ่นนะคะ ที่เนี่ยค่ะ ตรงนี้ใส่ หมุดพลาสติกนะคะ อันนี้เป็นสลักไม้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ มันจะมีแผ่นอื่นๆนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าไม่มีรูกลมๆตรงนี้ให้ใส่ หมุดไม้อะค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ ด้านบนนะคะ เราจะใส่ เป็น เนี่ยค่ะ สลักพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ แผ่นไม้แผ่นนี้นะคะ เขาจะไม่มีในส่วนของรูด้านบนแบบนี้ค่ะ แบบนี้ ให้ลูกค้าใส่เฉพาะ เนี่ยค่ะ สลักไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ตามด้านข้างที่มีรูแบบนี้ด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงไหนที่ไม่มีรูด้านบนแบบนี้นะคะ ให้ใส่แต่สลักไม้นะคะ แต่อันไหนที่มีในส่วนของรูด้านบนอย่างเงี้ยค่ะ ให้ใส่หมุดพลาสติกด้วยนะคะทำแบบนี้ค่ะ ให้ครบทุกแผ่นเลย แผ่นไม้ที่เราจะใช้นะคะ จะมีหมายเลข4นะคะ หมายเลข6 2แผ่นนะคะ แล้วก็แผ่นยาวแผ่นนี้นะคะ จะเป็นแผ่นหมายเลข1นะคะ แล้วก็น็อตที่จะใช้นะคะ จะเป็นน็อตตัว C นะคะน็อตตัวยาวนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ลูกค้าค่ะนำในส่วนของแผ่นไม้นะคะ หมายเลข6นะคะ มาใส่ที่แผ่นไม้หมายเลข4นะคะ ใส่เข้าไปที่ร่องแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างแบบนี้นะคะ ค่ะพอเสร็จแล้วค่ะ เราจะ นำในส่วนของแผ่นไม้ที่เราประกอบได้แล้วค่ะ มาใส่นะคะ ในช่องของแผ่นหมายเลข1นะคะ ให้ตั้งแผ่นหมายเลข1ขึ้นนะคะ เอาด้านที่มีร่องนะคะ ลงด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาฝั่งนี้นะคะ มาใส่ ให้ตรงอะค่ะ ให้หมุดไม้ตรงนะคะ ทั้งข้างบนแล้วก็ทั้งด้านล่างนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้น็อตนะคะ ยิง นะคะแบบนี้2ตัวนะคะ ต่อไปนะคะเราจะใช้นะคะแผ่นหมายเลข5นะคะ ทั้งหมด3แผ่นนะคะ มาใส่ในส่วนของช่องด้านข้างนะคะ ตรงนี้ค่ะเขาจะมีรูให้นะคะ ที่มีรู2รูแบบนี้1 2แล้วก็3รูตรงนู้นนะคะ วิธีการใส่อะค่ะ ให้ใส่ในส่วนของที่เป็นเนี่ยค่ะหมุดพลาสติกอะค่ะหันลงข้างล่างนะคะ แล้วก็เป็นแผ่นที่เป็นด้านเรียบอะค่ะหันขึ้นด้านบน พอเราใส่ตรงร่องแล้วค่ะ อีกด้านหนึ่งเราก็จะใช้ น็อตนะคะ ตัว C นะคะ มายิง จะใส่ทั้งหมดอะค่ะ3แผ่น นะคะ1นะคะ2แล้วก็3แผ่นตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของแผ่นด้านบนสุดนะคะ จะเป็นแผ่นหมายเลข3นะคะ จะเป็นแผ่นไม้ค่ะที่มีร่องแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโลโก้อะค่ะ ในส่วนของด้านหน้าแบบนี้นะคะ วิธีการใส่นะคะ ให้ใส่ค่ะร่องนะคะ ชนกับร่อง แบบนี้นะคะ แล้วก็หมุดอะค่ะจะอยู่ด้านบน นะคะหมุดอะจะอยู่ด้านบนนะคะร่องกับร่องอะค่ะจะต้องตรงกันนะคะ แล้วก็ใส่ อันนี้เป็นแผ่นบนสุดนะคะ พอเรายิงเสร็จนะคะเนี่ยค่ะตอนนี้เราจะได้1ฝั่งนะคะแล้วก็ชั้นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่นะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะมาใส่ในส่วนของแผ่นหลังนะคะให้ลูกค้าลองสังเกตนะคะแผ่นด้านหนึ่งอะค่ะตรงหัวเขาจะไม่มีรูนะคะส่วนท้ายค่ะเขาจะมีรูมาให้1 2 3 4นะคะให้เอาตรงที่มีรูนะคะอยู่ด้านท้ายนะคะส่วนที่ไม่มีรูอะค่ะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะเราก็จะยกมาใส่นะคะใส่กับให้ตรงนะคะร่อง ด้าน ล่างนะคะแล้วก็ด้านหัวนะคะให้ตรง เนี่ยค่ะแล้วก็ไล่ดูร่องนะคะให้ตรงแล้วก็สนิทกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำในส่วนของแผ่นนะคะเบอร์9นะคะมาใส่ด้านหลังนะคะเขาก็จะมีอันนี้ค่ะช่องอยู่นะคะให้เรานำในส่วนของเนี่ยค่ะหมุดอะค่ะลงใส่ลงไปให้ตรงร่อง ตรงรูของเขาอะค่ะเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ1 2แล้วก็3ที่ค่ะ เนี่ยค่ะใส่ให้ตรงร่องแบบนี้ทั้ง3ที่นะคะ พอเราใส่แผ่นไม้ด้านหลังเสร็จแล้วค่ะเราก็จะเอาแผ่นข้างอะค่ะมาใส่นะคะ ด้านบน ให้ลูกค้าลองสังเกตให้ดีนะคะตรงนี้ค่ะเขาจะ มีรูนะคะแต่ข้างบน เขาจะมีรูที่อันนี้กว่าค่ะสั้นกว่าเห็นไหมคะ ฝั่งนี้จะมีรูเนี่ยค่ะเว้นระยะห่างกว่าอันนี้จะเป็นด้านท้ายนะคะ แล้วเวลาใส่อะค่ะอันนี้ก็เล็งกันค่ะให้ตรง เนี่ยค่ะ ให้รูอะค่ะตรง เนี่ยค่ะไล่มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะให้ตรงกันให้รูอะค่ะหมุดไม้อะค่ะตรง นะคะให้ร่องตรงด้วยนะคะแล้วก็หมุดไม้อะค่ะตรงให้หมด แล้วก็ถึง ใส่ นี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราจะใช้น็อตนะคะ น็อตตัว C นะคะยิง นะคะยิงให้หมดเลยนะคะ1 2 3นะคะ4 5นะคะ6 7 8 9 10 11 12 13 13ตัวนะคะอันนี้เราใช้น็อตตัว C ตัวยาวยิงให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงด้านหลังนะคะ ที่มีช่องอยู่ตรงนี้ค่ะ 1 2 3 4อะค่ะ เราจะใช้น็อตนะคะ ที่อยู่ในถุงตัว A นะคะ มายิงนะคะ น็อตเขาจะให้มา4ตัวพอดีนะคะ ยิงไปที่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ 1 2 3 4 4 รู นะคะ 4 รูตามนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาใส่ในส่วนของขานะคะ อันนี้จะถูกอยู่ในถุงของตัว E นะคะ อันนี้ค่ะ เขาจะไม่ได้มีจุดมาร์กมาให้นะคะ ให้ลูกค้าค่ะ ใส่ไปที่ตรงนี้ 1 2 ตรงกลางนะคะ 3 4 แล้วก็ข้างล่างค่ะ 5 6 นะคะ ตรงนี้สามารถวัดแล้วก็กะขนาดแล้วก็ใส่ไปได้เลยนะคะ พอเรายิงขานะคะ ครบทั้ง6ตัวแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านนะคะ อีกด้านหนึ่งขึ้นนะคะ เพื่อจะมายิงเนี่ยค่ะ รูที่เหลือตรงนี้ค่ะ อีก3รูอะค่ะ 1 2 แล้วก็3 ตรงนี้ค่ะ 3รูที่เหลือนะคะ ยิงน็อตให้ครบค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตั้งในส่วนของตัวตู้เราขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ชั้นปรับก่อนนะคะ ชั้นปรับอะค่ะ หมุดตรงนี้ค่ะ เขาจะอยู่ในถุงนะคะ ตัว D นะคะ ตัว D นะคะ วิธีการใส่อะค่ะ ลูกค้าให้ลูกค้าค่ะ ใส่เข้าไปที่ช่องแบบนี้ได้เลยนะคะ ตรงช่องตรงนี้ค่ะ ลูกค้าค่ะ สามารถปรับระดับได้ เห็นไหมคะ จะลูกค้าต้องการใส่ที่ความสูงเท่าไหร่อะค่ะ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ อย่างเงี้ยค่ะ ใส่ไปทั้งด้านซ้ายด้านขวา แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาแผ่นไม้อะค่ะ มาใส่
ถูกพี่ ถูกแล้วพี่ข้างบนเลย ข้างบน
อันนี้ค่ะ แล้วก็แผ่นไม้มาวางอะค่ะ ตอนวางอะค่ะ เราก็ดูตรงนี้ค่ะ ตรงให้หมุดอะค่ะ มันตรงกับร่องแบบนี้ค่ะ เราก็ใส่อย่างเงี้ยค่ะ 1ชั้นนะคะ 2ชั้น แล้วก็3ชั้นตามนี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการใส่ในส่วนของบานพับนะคะ ลูกค้าสามารถนำบานพับอะค่ะมาวางในร่องประตูแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้น็อตนะคะที่เขาให้มาในถุงของบานพับอะค่ะยิง อันนี้เขาจะไม่ได้มีรูมาร์กมาให้นะคะ ลูกค้าวางให้ตรงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ยิงได้เลย นะคะ ยิงแบบนี้ให้ครบทั้ง2บานนะคะ 1บานนะคะ จะมีทั้งหมด4บานพับนะคะ ลูกค้าก็ยิงให้ครบทั้ง2บานแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการใส่ในส่วนของบานประตูนะคะ บานประตูตรงนี้ค่ะ สามารถใส่ได้ทั้ง2ฝั่งนะคะ ไม่จะเป็นเอาอันนี้อยู่บานซ้ายก็ได้ หรือว่าอยู่บานขวาก็ได้นะคะ ไม่ได้มี จำกัด ไม่ได้จำกัดไว้นะคะ ว่าบานไหนเป็นบานซ้าย บานไหนเป็นบานขวานะคะ วิธีการใส่นะคะ ลูกค้าตรงนี้ค่ะ เขาจะมี ให้เราอะค่ะ ยิงน็อตทั้งหมดอะค่ะ 4 รูนะคะ 1 2 3 4 แต่ว่าเราจะยิงแค่2รูนี้ก่อนนะคะ รูนี้เราจะยังไม่ยิงนะคะ เขาจะมีรูมาร์กมาให้อะค่ะ แค่ด้านบนนะคะ ที่เป็น2รูค่ะ ด้านบนแล้วก็ขยับอะค่ะ ให้ตรงกับรูมาร์ก นะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าทำคนเดียวอะค่ะ แนะนำให้อันเนี้ยค่ะ ให้เอาขาอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยดันไว้แบบนี้ค่ะ นะคะ ช่วยเอาขาช่วยประคองไว้ได้นะคะ เอาเท้าช่วยประคองแบบนี้ไว้นะคะ แล้วเราก็ยิง ค่ะ ยิงตัวแรกเพื่อประคองไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มายิงตัวล่าง ทีนี้เราก็จะไล่ยิงนะคะ บานพับละ2ตัวก่อนนะคะ ถ้าเราปรับได้เมื่อไหร่อะค่ะ เราถึงจะมายิงในส่วนของบาน ในส่วนของน็อตที่เหลือนะคะ นะคะ ยิงไว้2ตัวแบบนี้ก่อนนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ ยิงแบบนี้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาใส่ในส่วนของมือจับก่อนนะคะ วิธีการใส่อะค่ะ ใส่น็อตจากด้านในนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มือจับอยู่ด้านนอกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้สว่านนะคะ ขัน ที่เราใส่มือจับก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเราปรับอะค่ะ เราจะได้ใช้มือจับนะคะ ปรับแบบบานประตูได้นะคะ เวลาปรับบานประตูอะค่ะ ให้ลูกค้าลองสังเกตนะคะ ตรงนี้ค่ะจะมีน็อต2อันนะคะ 1อัน 2อันนะคะ อันนี้จะเป็นการปรับระยะชิดขอบ เนี่ยค่ะ ขอบตรงนี้ค่ะ เนี่ย ค่ะ ขอบตรงเนี้ย จะ ห่างหรือจะชิดนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นการเลื่อนบานนะคะ เข้าออกนะคะ เนี่ยค่ะเลื่อนบานตัวนี้นะคะตอนนี้บานตัวนี้ยังห่างอยู่นะคะเราจะใช้ตัวนี้นะคะในการปรับเลื่อนนะคะของบานนะคะอันนี้ปรับระยะขอบ นะคะ ตอนนี้นะคะตู้ของเรานะคะให้ลูกค้าสังเกตนะคะตรงช่องกลางนะคะจะมีระยะห่างนะคะแบบนี้ นะคะจะมีร่องนะคะเราจะมาเริ่มจากการปรับนะคะระยะร่องตรงนี้ก่อนนะคะให้เขาชิดเข้านะคะ ระยะชิดเข้านะคะคือตัวนี้นะคะหมุนตามเข็มนาฬิกาคือหมุนบานประตูเข้านะคะถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกาคือการปรับขยับบานออกนะคะ เวลาปรับอะค่ะเราต้องไล่ระดับปรับนะคะทั้ง4ตัวนะคะ1 2 3 4นะคะค่อยๆปรับนะคะเราจะไม่ปรับบานพับบานใดบานหนึ่งนะคะเราต้องปรับนะคะเราต้องปรับทั้ง4บานนะคะ ค่อยๆปรับนะคะปรับ ให้ได้ระยะสักนิดนึงก่อนนะคะแล้วเราก็พอดูระยะได้อย่างเงี้ยค่ะเราก็ถึงจะมาปรับที่เหลือนะคะ อย่างเงี้ยเราก็มาดูว่าข้างบนชิดแล้วนะคะข้างล่างยังห่างอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราข้างบนเราก็จะไม่ปรับละเราจะมาปรับแต่ข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะตอนนี้ค่ะบานเราก็จะชิดนะคะเห็นไหมคะจากเมื่อกี้ที่มีระยะขอบห่างนะคะอันนี้ก็จะชิดเข้ามานะคะ อันนี้เราก็สามารถสังเกตได้นะคะให้เรามองนะคะว่าข้างบนตรงกลางข้างล่างอะค่ะอยู่ชิดไหมนะคะถ้าฝั่งนี้ได้แล้วนะคะเราก็จะมาปรับฝั่งนี้นะคะ ถ้ามันเกินนะคะเราก็จะหมุนออกอันนี้ค่ะเราก็จะหมุนออก อย่างเงี้ยค่ะ หมุนออกไม่ให้บานเกยกันนะคะ เป็นการถอยบานออกนะคะ อันนี้จะเป็นการ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ เป็นการขยับบานออกมาทางนี้นะคะ เนี่ยค่ะแบบนี้นะคะ แล้วก็อันเนี้ยนะคะถ้าสมมุติว่าลูกค้าปรับบานได้แล้วแต่ว่าในส่วนของด้านบนตรงเนี้ยค่ะเนี่ยค่ะขอบเขาจะไม่เท่ากันนะคะให้ลูกค้าค่ะปรับในส่วนของบานพับตรงนี้นะคะ คลายน็อตออกนิดนึงนะคะแล้วก็ขยับ เนี่ยค่ะคลายน็อตออกนิดนึงที่เราล็อกไว้ตอนแรกอะค่ะแล้วก็ขยับบานลงมานะคะ ไม่ต้องคลายจนสุดนะคะ เราก็จะคลายแค่แบบว่าให้เขาพอหลวมๆให้สามารถขยับได้อะค่ะ เนี่ยค่ะ บานเขาก็จะเท่ากันนะคะสองฝั่งนะคะ ต่อไปจะเป็นการปรับ ระยะขอบนะคะ ให้ลูกค้าดูสังเกตตรงนี้นะคะ บานตรงกลางอะค่ะจะมีในส่วนของเนี่ยค่ะ บานประตูจะไม่เสมอกันนะคะ แต่ส่วนบนนะคะเขาจะเสมอกันแล้ว อันนี้เราจะปรับในส่วนของบานพับอะค่ะตรงกลางนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะร่องระยะห่างตรงนี้ค่ะ เขาอาจจะห่างเกินไปตรงนี้ค่ะ เราจะมาปรับในส่วนของร่องตรงนี้กันนะคะ ร่องตรงนี้ค่ะ เราจะปรับในส่วนของ น็อตนะคะที่อยู่ด้านหลัง อันนี้เราจะปรับแค่2ตัวก่อนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้บานประตูของเราค่ะ ตรงกลางมันจะไม่เท่ากัน ตอนปรับอะค่ะ เวลาคลายน็อตออกมาแล้วอะค่ะ เราก็จะดันประตูเข้าไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ดันให้เขาเข้าไปนะคะ คลายน็อตดันให้เข้าไปแล้วก็ขันเหมือนเดิมอะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ระยะขอบนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะชิดกันหมดแล้วนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ขอบอะค่ะ ก็จะชิดเข้ามานะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าโอเคแล้วค่ะ อันนี้ก็คือปรับบานประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมายิงน็อตในส่วนของที่น็อตที่เหลือนะคะ ที่เราเหลือไว้ยังไม่ได้ยิงนะคะ เราก็จะมายิงที่เหลือทั้งหมดนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการยิงนะคะ แผ่นพลาสติกดามหลังนะคะ อันนี้ค่ะ เวลาเราใส่เราก็ใส่ในส่วนของเนี่ยค่ะ ด้านที่เป็นที่มีอันนี้ค่ะ แผ่นพลาสติกอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ไปในร่องนะคะ แบบนี้เราก็ใช้น็อตที่เขาให้มาค่ะ ในห่อยิง ตรงนี้ค่ะจะยิงด้านหลังอะค่ะ ทั้งหมดอะค่ะ10จุดนะคะ จะมีข้างบนนะคะ1 2นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ3 4 5 6นะคะ7 8แล้วก็ด้านล่างอะค่ะ9 10นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ในส่วนของแผ่นพลาสติกนะคะ ปิดหัวน็อตนะคะ วิธีการใส่อะค่ะ เราก็จะใส่ในส่วนของอันนี้ค่ะ พลาสติกของเรานะคะ ไปที่น็อต นะคะแล้วเราก็ใช้ค้อนตอกนิดนึง แบบนี้ค่ะ ปิดแบบนี้ค่ะให้ครบ ทุกอันเลยค่ะเขาจะมีมาให้อะค่ะปิดตามน็อตพวกนี้ค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตอนนี้นะคะตู้ของเรานะคะก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะถ้าลูกค้านะคะไม่เข้าใจวิธีการประกอบตรงไหนนะคะสามารถนะคะทักถามทางร้านได้โดยตรงนะคะทางร้านยินดีนะคะแนะแนวทางนะคะในวิธีการประกอบให้กับลูกค้านะคะ อันนี้นะคะประตูค่ะรุ่น81ค่ะก็จะเป็นซอฟต์โค้ดนะคะเวลาปิดอะค่ะประตูเขาจะไม่ดังแบบไม่ดังปึ้งอะค่ะเวลาปิดอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะค่อยๆปิด แบบนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ